สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel เหมือนเดิมค่ะ วันนี้วันที่ 21 ค่ะนำแนวทางมาฝากคุณผู้ชม ในวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ค่ะ นางกวักค่ะคุณผู้ชมกำลังจะบานแล้วนะคะกำลังจะบานแล้วค่ะ คุณผู้ชม ออกปีละเทือค่ะ คุณผู้ชม ปกติมีสี่ต้นก็ต้องมีสี่ดอกอะค่ะ ไปคนละทิศ แต่ว่าปกติไปทางทิศเดียวกันนะ <laughs> ปีนี้ต้นไปคนละทิศค่ะ คุณผู้ชม ออกดอกดอกเดียวค่ะ กวักโชคกวักลาภให้คุณผู้ชมเด้อ นางกวักเอ้ย นางกวักงามหลายค่ะ คุณผู้ชม ต้นใหญ่ เบียดกันขึ้นเนาะค่ะ ปกติจะมีต้นเดียวมาตั้ง 4-5 ปีค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เกือบ 10 ปีแล้วนะคะ คุณผู้ชม ต้นใหญ่ค่ะ มันเป็น เขาเรียกว่าว่านค่ะ คุณผู้ชม ว่านนางกวัก ว่านมงคลค่ะ ถ้านางกวักกวักไปทางไหนค่ะ คุณผู้ชม ก็จะมีโชคว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม โดยความเชื่อเนาะค่ะเนาะ แต่บ่รู้ว่าจะจริงบ่เนาะค่ะ ก็แล้วแต่ผู้เชื่อค่ะ คุณผู้ชม เป็นนางกวักค่ะ กำลังสิออกดอก กำลังบานค่ะ คุณผู้ชม ถ้าบานออกมานี่งามคักค่ะ แล้วก็อยู่ได้ดนค่ะ คุณผู้ชม ได้หลายมื้อค่ะ เป็นอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้มีดอกเดียว ยังไม่มีอีกค่ะ แต่ก็จะมีทุกต้นค่ะ คุณผู้ชม ก็รอไปค่ะ นี่เห็นใบน้อยๆ แบบนี้แปลว่าเริ่มจะมีดอกออกมาแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวก็จะเห็นโผล่ออกมาแล้วค่ะ เป็นลำขึ้นมาละ เอาค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ค่ะ แนวทางของพ่อเสริฐค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยมัดรวมสี่นอยค่ะ เฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP ค่ะ สี่นอยนำกันค่ะ คุณผู้ชม เอามาฝากคุณผู้ชมคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ มาช้ามาสายแต่ก็มาค่ะ คุณผู้ชม จินตนารู้สึกว่าช่วงนี้เมื่อยล้าแฮงค่ะ คุณผู้ชม ทั้งตัวตนทั้งจิตใจด้วยค่ะ ซ้าคักค่ะ จักแม่นหยัง มีแต่อยากนอนเนาะค่ะ คุณผู้ชม ก็เลยซ้าหน่อยหนึ่งค่ะ เอา บ่เป็นหยังค่ะ คุณผู้ชม มาช้า ด้วยสุขภาพมันเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ จะต้องเบิ่งแยงกันไปเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ดูแลตัวเองแหละค่ะ เอาค่ะ แนวทางของพ่อเสริฐก็มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชม จากที่หมู่บ้านเข้าหน่อยๆ แต่ก็เข้ากันไม่มีหลุดสักวันค่ะ คุณผู้ชม สำหรับผู้ไปเป็นเนาะค่ะเนาะ ผู้เบิ่งเป็นค่ะ แนวทางของพ่อเสริฐค่ะ ต้องเว้า ต้องฟังพ่อเว้าชัดเจน จินตนาจะหาโอกาสไปหาพ่อจักมื้ออยู่ค่ะ คุณผู้ชม ฟังชัดเจนจากปากพ่อเองที่ว่าให้แนวทางมานะ ให้เล่นยังไงไม่เสียหลายเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะค่ะ ไปนำแนวทางกับไปแค่เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ คุณผู้ชม นำมาฝากมาต้อน เอามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อย่าจริงจังเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เบิ่งให้ม่วนให้เพลินค่ะ ตัวเลขแนวทางที่ได้มา พ่อเสริฐคำนวณให้มาเหมือนเดิมค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของฮานอยพ่อเสริฐมื้อนี้มัดรวมเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP ของมื้อนี้จะปัง 3 ตัวบ่ค่ะ หลังจาก 3 ตัวแตกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาไปดูแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะ ฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม สี่นอยด้วยกันค่ะ มีเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP ค่ะ เด่น 3 รอง 5 กัน 7 ค่ะ แล้วก็เด่น 3 รอง 5 กัน 7 รูดที่ 5 และ 7 ค่ะ รูด 5 และ 7 วันนี้ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเขียนผิดด้วยค่ะ คุณผู้ชม 3 ตัวจริงๆ เพิ่นให้มา 375 จินตนาเขียน 357 เนาะค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม เฉพาะกิจให้รูดเด่น 3 ค่ะ พิเศษรูดเด่น 7 ค่ะ ปกติรูดเด่น 5 VIP รูดเด่น 8 ค่ะ แล้วก็จับให้ 3 ตัว 4 นอยค่ะ คุณผู้ชม มี 375 แล้วก็ 930 จินตนาบ่อยากขาออกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เทื่อมันเข้าตัวนี้เนาะค่ะ เขียนผิดแล้วก็เลยหัวล้านลื่นคูค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ อย่าว่ากันเด้อค่ะ คุณผู้ชม จั่งใดก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะ จินตนากลับให้อัตโนมัติจริงๆ พ่อให้มา 375 ค่ะ จินตนาเขียน 357 ก็เลยบ่อยากขีดฆ่าเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เป็นฤกษ์ที่ดีค่ะ คุณผู้ชม ก็เลยเอาไว้เลยเนาะค่ะเนาะ เอา เทื่อมันออกตัวนี้ แล้วก็ 930 077 777 088 6 เอ้ย 864 047 325 055 688 ค่ะ แล้วก็สองตัวบนล่างสี่นอยค่ะ มี 30 57 88 25 67 77 47 26 44 54 64 35 55 33 40 20 แล้วก็ 90 ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางของพ่อเสริฐแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชม จินตนาลงให้ช้าค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ของมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม สี่นอยรวมกันค่ะ คุณผู้ชม ของมื้อวานนะคะ ของพ่อเสริฐกับเข้าอยู่เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ มื้อวานค่ะ ไม่มีหลุดสักวันค่ะ คุณผู้ชม ตัวเด่นตัวรูดนะคะ สำหรับผู้เพิ่นมักเนาะค่ะ เพิ่นจะเบิ่งตัวเด่นตัวรูดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตัวเด่นตัวรูดแต่ละนอยค่ะ คุณผู้ชม หรือว่ารูดรวมเลยก็คือ 5 กับ 7 มาแน่วันนี้นะคะ ก็คือตัวเนี้ยค่ะ คุณผู้ชม แต่มันตรงกับพิเศษกับปกติไหมคะ คิดว่านะคะ ก็รูดตามนี้แล้วก็ตัวเด่นเด่นรองกันค่ะ คุณผู้ชม มันตรงกันเนาะค่ะเนาะ ไปจัดเลยค่ะ คุณผู้ชมในนี่ค่ะ จั่งใดก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ คุณผู้ชม กะแนวทางมาจากการคำนวณให้ระมัดระวังค่ะ ดูให้เพลิดเพลินค่ะ แนวทางได้มาจากการคำนวณ ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไปด้วยกันสี่นอยนะคะ แล้วก็ของเมื่อวานค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เฉพาะกิจให้มา 5 แต่ว่าออกไปที่ 4 และ 38 ค่ะ คุณผู้ชม 4 สองตัว 4 หลัก 10 แล้วก็ 4 หลักร้อยค่ะ ไม่เข้าค่ะ 273 เข้าที่หลักหน่วยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ 966 เข้าที่หลักร้อยค่ะ แล้วก็ 75 ค่ะคุณผู้ชม เข้าที่สองตัวล่างของปกติค่ะ แล้วก็ 83 ค่ะ เข้าเฉพาะกิจบนค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ มื้อนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงหมานๆ ปังๆ ทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel แล้วก็ขอขอบพระคุณพ่อเสริฐค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน กดติดตามจินตนา Channel เอาไว้นะคะ จะได้เห็นแนวทางดีๆ ทุกวัน ไม่ต้องค้นหาค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณหลายๆ และขอให้ปังให้หมานทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ